ถนนทรุดตัวครั้งนี้อาจไม่ใช่แค่ปัญหาของสามเสนแต่สะท้อนความเสี่ยงที่ทุกคนต้องระวัง เมื่อเหตุการณ์ถนนสามเสนหน้าโรงพยาบาลวชิรพยานทรุดตัวเกิดขึ้นเรากำลังเผชิญกับการแก้ปัญหาที่ซับซ้อนมากที่สุดในประวัติศาสตร์การก่อสร้างเมืองไทยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การซ่อมถนนธรรมดาแต่เป็นการต่อสู้กับธรรมชาติความเสี่ยงและการวางแผนระยะยาวที่อาจกลายเป็นบทเรียนราคาแพง แต่จุดที่หลายคนอาจมองข้ามคือวิธีการ Shotcrete ที่ใช้พ่นคอนกรีตเสริมแรงลงใต้ดินเพื่อลดการเคลื่อนตัวของดิน วิธีนี้เปรียบเสมือนการฉีดยาแรงให้กับพื้นดินเพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นแต่คำถามคือวิธีนี้ปลอดภัยในระยะยาวหรือไม่หรืออาจสร้างปัญหาใหม่ที่เราไม่ได้เตรียมตัว สถานการณ์ล่าสุดผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เปิดเผยว่าการเทคอนกรีตเสร็จไปแล้ว 1,105 คิวพร้อมแผนคืนพื้นผิวถนนภายในวันที่ 8 ตุลาคมนี้อย่างไรก็ตามความกังวลหลักคือปริมาณฝนที่อาจเพิ่มขึ้นซึ่งอาจทำให้แผนงานล่าช้าทีมงานได้เตรียมเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถดูดน้ำได้ 0.25 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพร้อมวางกระสอบทรายกั้นน้ำในบริเวณเสี่ยงแต่หากฝนตกหนักกว่า 100 มิลลิเมตรแผนการอาจต้องปรับเปลี่ยนทันที สิ่งที่น่าสนใจคือการประสานงานระหว่างหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยรฟม.และโรงพยาบาลวชิรพยานที่ยังคงให้บริการเต็มรูปแบบแม้พื้นที่ใกล้เคียงจะมีความเสี่ยงโรงพยาบาลยังคงจำกัดจำนวนรถจอดที่ 300 คันเพื่อป้องกันการจราจรติดขัดรอบพื้นที่ซ่อมแซม ในมุมของผู้เชี่ยวชาญรองผู้อำนวยการโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ระบุว่าการเทคอนกรีตช่วงเช้าเย็นเสร็จรวมกว่า 1,000 คิวและเตรียมใช้ทรายถมพื้นผิวถนนในขั้นตอนสุดท้ายแต่ประเด็นที่น่าสนใจคือการประเมินโครงสร้างอาคารสน.สามเสนซึ่งยังไม่มีการตัดสินใจชัดเจนว่าจะรื้อถอนหรือเสริมความแข็งแรงขณะนี้พบว่าอาคารเคลื่อนตัวเพียงเล็กน้อยแต่หากมีฝนตกหนักอาจส่งผลต่อความเสถียรของโครงสร้าง แต่ที่น่าคิดคือแผนการนี้จะประสบความสำเร็จจริงหรือไม่หากฝนตกหนักตามที่คาดไว้หรือการใช้วิธี Shotcrete จะกลายเป็นคำตอบที่ปลอดภัยที่สุดในระยะยาวคุณคิดว่าการแก้ปัญหาครั้งนี้ควรคำนึงถึงปัจจัยใดเป็นสำคัญที่สุดคอมเมนต์บอกเราได้เลย บทสรุปการซ่อมแซมถนนสามเสนครั้งนี้ไม่ใช่แค่การซ่อมถนนแต่เป็นการทดสอบความพร้อมของระบบเมืองไทยในการรับมือกับปัญหาที่ซับซ้อนทั้งเทคโนโลยีการจัดการและการเตรียมความพร้อมสำหรับสถานการณ์ฉุกเฉินอย่างไรก็ตามความสำเร็จของโครงการนี้อาจกลายเป็นต้นแบบสำหรับโครงการอื่นๆในอนาคตหรืออาจกลายเป็นบทเรียนที่ต้องพัฒนาต่อไป